สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Resort Tycoon 2 นะซึ่ง map นี้ก็เปิดมาได้สักพักแล้วผมว่าจะหาเวลามาอัดอยู่ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วก็มีเวลามาเล่นเกมนี้ให้ทุกคนดูแล้วนะ ก็ไปเพื่อไม่เสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันเลยอ่ะตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาในเกมแล้วครับซึ่งจากที่เห็นเลยคือแบบรู้สึกว่า ยู ไอ สวยกว่าอ่าของเกมที่แล้วแบบรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยแบบมีความสีสันอะไรมากขึ้นมี Daily Reward ด้วยซึ่งเกมเก่าไม่มีนะมาเรามาเริ่มเคลมปึ๊บเรียบร้อยสามารถ skip ได้ซึ่งไม่เอาอ่ะก็คล้ายๆเดิมมี เอ ที เอ็ม แบบเดิมเป๊ะอ่ะเรามาเริ่ม buy front desk จะได้โอเคอ่ะมีบอกด้วยว่าแบบจะได้เงินเท่าไหร่ต่อวินาทีซึ่งมีความ useful มากขึ้นอ่ะอย่างแรกก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยคือมีพนักงานขนกระเป๋าเหมือนเวอร์ชันเก่าต่อไปก็ front desk ก็เงินเหลือเยอะเรามาซื้อกำแพงรู้สึกว่าทำไมเวลาหันกล้องแปลกๆเรามาซื้อ carpet รู้สึกว่าจะมีแบบการตกแต่งมากขึ้นอาจจะดีกว่าเวอร์ชันเก่าก็ได้ก็ต้องดีแล้วถึงได้มีภาคสองอ่ะซื้อหลังคาก็คล้ายๆเดิมไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนมากน่าจะแบบเพิ่มอะไรใหม่ๆให้มันดีกว่าเดิมอ่ะอันนี้ unlock after marina marina คืออะไรเราต้องรอดู อี พี ต่อไปไม่ก็อาจจะ อี พี นี้ก็ได้อ่ะซื้อกำแพงอันนี้ raceway อ่ะมีแบบแข่งรถอะไรอย่างงี้ด้วยแบบทางน่าจะมีอะไรเยอะกว่าเดิมนะในภาคนี้ภาคสอง by wall โอเคเราซื้อกำแพงโอเคก็ซื้อกำแพงไปเรื่อยๆแบบนี้ซื้อราวที่นั่งก็อะไรกำแพงปึ๊บอ่านี่ปึ๊บโอ้เงินไม่พอว่าอยู่ไม่ซื้อไม่ได้อ่ะตอนนี้มีเงินสามพันแล้วชึบอันนี้มันจะมี waterfall ด้วยคืออะไรอ๋อน้ำพุข้างหลังเออหลังคา balcony ซื้อไฟอ่าต่อไปก็ซื้อข้างล่างอ่าคือ fish tank มีตู้ปลาด้วยเวอร์ชันเก่าเหมือนจะมีหรือเปล่าไม่แน่แต่จำได้ว่ามีน้ำอ่ามีป้าย Teetee Tropical Resort แบบเดิมเลยอ่ะซื้อถนนอ่ะมีถนนแบบเดิมแค่น่าจะแบบเพิ่มดีไซน์อะไรมา golf cart เป๊ะเลยนี่ คล้ายๆเวอร์ชันเก่าเลยโอ้ก๊อฟเหมือนเขาเปลี่ยนโมเดลใหม่ด้วย bug นี้ใช้ได้อยู่ไหมว้า bug นี้ใช้ได้อยู่มัน bug รถกอล์ฟลอยนี่ไงแต่ไม่ค่อยดีเท่าเวอร์ชันเก่ามันจะลอยได้สูงกว่านี้เวอร์ชันเก่าแต่ก็ลอยได้อยู่เออแต่ช่างเรามาเคลียร์ถนนพวกนี้ Do you want to add เอ่อ no ยัง มีอย่างนี้ด้วยเหรอเพิ่งเคยเห็นฟีเจอร์นี้ Event Vehicle Parking นี่คืออะไรอ่ะเวอร์ชันเก่าไม่มี เป็น อ่าอย่างแรกเลยคือเราเจอมาใหม่ละอย่างหนึ่งอืม Event Parking อะไรไม่รู้ ต้องรอดู อาจจะเป็นแบบ ที่จอดดาราหรือเปล่า ไม่รู้ไงเดาอ่ะแต่ตรงนี้มีให้ซื้อเอ่อที่นั่ง ซึ่งเงินก็ไม่พอ ไม่ชินเลยเงินมาอยู่ข้างบนแทนอ่ะตอนนี้เรามีเงิน net worth อ่าหนึ่งหมื่นละปึ๊บ เสร็จแล้วก็ไปซื้อข้างล่าง ฮะ เดี๋ยวนะ ถ้าไม่อยู่ก็ให้มาคลิก เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรให้ซื้อเหรอทำไมนำมาทำนำทางมาให้ collect แทน เกิดอะไรขึ้น ฮะ เอ้างงเวอร์ชันเก่าไม่มีอย่างเงี้ย มันคืออะไรอย่าบอกว่าผมยังซื้ออะไรไม่ได้ เขาเลยแนะนำให้ collect ก่อน เหมือนเหมือนมีให้ซื้อตรงนั้นอยู่ในนี้น่าซื้อหมดแล้วมั้งลองไปดูซิว่าราคาเท่าไหร่ โอ้ มีเสียงแบบ เสียงสตาร์ทเครื่องด้วย โอเค แล้วก็ซื้อได้แล้วนี่วะทำไมเขาไม่พาเรามาซื้อ รู้สึกว่ารถกอล์ฟมีเสียงแปลกๆเลย เวอร์ชันเก่ามันเงียบ รถเป็นรถกอล์ฟเงียบมากเลย อ่านี่ภูเขาไฟ มีภูเขาไฟด้วย อ่าแต่ก่อนตรงนี้จะเป็นพวกสนามเด็กเล่น ตอนนี้กลายเป็น Factory เหรออ่ะชิป Overhang ซื้อไฟซื้อหลังคา โอเคเราซื้อพวก อ่ะเป็นบริษัทไอ้ coconut เขาเรียกว่าอะไรมะพร้าว อืม มี load area เอาเงินไม่ โอ้เงินไม่พอ เอ่ออ่ะซื้อนี้ได้ซื้อกัน Factory Sign Coconut Factory ทำ coconut ผลิตขายมะพร้าว อ่ะ อันนี้ราคา หนึ่งพัน Loading Area โอเค เป็นพวกกล่อง Drink Table พันเจ็ดอ่าพันสองโอเค รู้สึกกล้องเวลาขยับดู smooth มากขึ้นอ่ะ อืมอ๋อ อันนี้เป็น คืออะไร ลืมอ่าน แต่ช่างเหอะซื้อได้พวกผลิตมะพร้าวอะไรสักอย่างของมัน อ๋อ นี่ตัดมะพร้าว อ่ะ ซื้อ drink table อ๋อ ยังไม่พอ อ๋อ เป็น อ๋อ เป็นที่ขาย มีที่ขายด้วย ต่อไป สองพันห้า drink dropper อ่ะ ตรงนี้เหมือนมีซื้ออะไรด้วย อันนี้มี wooden dock ปุ๊บ โอเค lightning ซื้อ water foundation เงินไม่พออีกแล้วอ่ะเราซื้อ drink dropper เราดูสิคืออะไร อ๋อ ตรงนี้ที่มันขยับ อ่ะ ตรงนี้มี wooden foundation อีกแล้ว Surf Shop Floor อ่ะเราเงินไม่พอ ต้องไปเก็บเงินเพิ่ม Surf Shop Floor ซื้อกำแพง มันคืออะไรบ้านคนเหรอ หรือโรงงานอะไรหรือเปล่า อ่ะ ซื้อ roof Surfboard โอเค อ๋อ เป็นร้านขายพวก surfboard เอามาเล่นน้ำ ตอนนี้ซื้ออะไรได้บ้าง เอ่อ พัน ไม่ ไม่ได้ อ่ะ ซื้อป้าย surf shop แล้วซื้อประตูหน่อย surf shop โอเค ซื้อไฟ อันนี้เงินไม่พอ อ่ะ more surfboard โอเค ตอนนี้เราทำเงินได้ ร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อวิแล้ว ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดี ต่อไป เอ่อ เหมือน อ๋อ หมดแล้วแถวนี้ เหลือแค่ตรง ตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไร ไม้ ไหนดูซิตรงนี้มีอะไรให้ซื้อ สปีดโบ๊ท อ่ะ เรามี สปีดโบ๊ทแล้ว แล้วก็มีพวก boat race ด้วย อ๋อ เป็นแบบเราจะสร้างที่แข่งเรือแล้ว นี่ สปีดโบ๊ทเรา โอ้ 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 เดี๋ยว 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 ผมเจอ bug แล้วหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ผมเจอ bug แล้ว ไม่ทันไรเจอ bug แล้ว ขับเรือบนนี้ได้ แล้วแบบขับเหมือนทะเลเลย คุณลืมอะไรไปหรือเปล่าผู้สร้าง คุณลืมเรื่องเรือไปเลยเหรอเนี่ย ขับบนบกได้เหมือนเป็นน้ำเลย อืม เจอ bug ละ ลองดู boat overhang โอเค ก็เป็น cargo boat โอ้ เจ็ดหมื่นห้าไม่ใช่เจ็ดพัน อ่ะงั้นซื้อ lightning หน่อย ปุ๊บ โอเค อ่ะ ซื้อ boat race อ่ะ มี boat race แล้ว สามารถแข่งเรือตรงนู้นได้ อ่ะ เราซื้อ cargo boat โอ้ เรือโคตรใหญ่ อ๋อ เรือ cargo boat แบบขนอะไรไปได้ อย่างเช่นขนรถ อ่ะ เราลองขนรถไปสิ นี่ <laughs> โอ้ อ่า ขับเรือตรงไหน ฮัลโหล อ๋อ ตรงนี้ นี่ เรือโคตรใหญ่ แล้วทางแข่งมีแค่นี้เหรอ เออ งั้นไหนๆเราก็สร้างทางแข่งแล้วลองไปแข่งดูกัน อันไหนเราลองแข่งดูสิ Start race ตอนนี้ อ๋อ มี weekly leaderboard ด้วยไวสุดคือหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวิ มาทำมาเริ่มแข่งเลย Bye let's go อ่ะ มีสามครั้ง มาดูกัน ชึบ โอเค อ๋อ คือมันจะไม่โหลดจนกว่าเราจะแข่ง อ๋อ มี boost ด้วย โอเค สมมติว่าการแข่งเกมนี้จะมีความ improve มากขึ้น มีแบบดี แต่ก็คล้ายๆเดิมมาละ แต่ก็ดี อ่ะ ปุ๊บ โอเค แข่งสามรอบ <laughs> โอ้ อีกนานเลย ชึบ โอเค โอ้ ชน โอเค ชึบ และเราก็ผ่านรอบแรกมาเรียบร้อย ปึ๊บ มารอบที่สองกันเลย แล้วเราก็เสร็จรอบที่สองเรียบร้อย มารอบสุดท้ายรอบที่สาม อ่ะ แล้วเราก็ปุ๊บ ผ่านเรียบร้อย สถิติเราประมาณสองนาทีกว่าเลย เดี๋ยวนะ มันมีบอกไหมว่าเราได้ที่เท่าไหร่ หรือว่าบอกแค่ของคนอื่น อ๋อ รู้สึกว่าจะบอกแค่ของคนอื่น ซึ่งเราใช้เวลาไปตั้งสองนาทีกว่า อืม ไม่รู้เขาทำไปได้ไง เอาเป็นว่า อี พี นี้ก็ เราสร้างโรงงาน เอ่อ โคโคนัท แล้วก็ สร้างรีสอร์ทตรงที่เช็คอินอะไรไป ก่อน เดี๋ยว อี พี หน้าจะมาต่อกันแล้วกัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย